ผมแนะนำให้อ่านบทความนี้นะครับดึงมาจาก 101 World คุณพรรษาสิริ กุหลาบ และเป็นบทความซึ่งเขาเขียนมาเป็นเวลาหลายเดือนละ ในรอบนู้นซึ่ง มีประเด็นเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของสื่อสารมวลชนนะครับในการรายงานข่าวเกี่ยวกับประเด็นซึ่งถูกมองโดยฝ่ายความมั่นคง ว่าเป็นเรื่องเปราะบาง เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตัดสินใจดำเนินคดีกับนักข่าวนักข่าวก็โดนหางเลขไปด้วย แต่ว่าคุณพรรษาสิริ กุหลาบเขาเขียนกว้างนะฮะเขาเขียนในภาพรวมเกี่ยวกับจรรยาบรรณและความเป็นสื่อ เมื่อเส้นของความเป็นสื่อเนี่ยเลือนรางการปกป้องคุ้มครองเสรีภาพและสิทธิในการสื่อสารยิ่งสำคัญ นะผมก็คัดบางส่วนที่เขาเขียนในบทความนี้มานำมาเล่าสู่กันฟังนะครับเข้ากับประเด็นที่ผมนำเสนออยู่ เขาเขียนอย่างนี้ การขีดเส้นแบ่งว่าใครเป็นหรือไม่เป็นสื่อมักจะผุดขึ้นมาเวลาคนทั่วไปหรือคนทำงานสื่อที่ไม่ได้เป็นสมาชิกขององค์กรวิชาชีพสื่อ ได้รับผลบางประการจากการสื่อสารสู่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นการถูกเจ้าหน้าที่รัฐใช้กำลังหรือดำเนินคดีระหว่างการรายงานการชุมนุม หรือโดนทัวร์ลงจากการนำเสนอเนื้อหาที่ถูกมองว่าเบี่ยงเบนไปจากบรรทัดฐานของสังคม โดยคำอธิบายที่มักจะถูกนำมาใช้ประกอบเกณฑ์นี้ก็คือผู้ที่เป็นสื่อนั้นนอกจากจะมีสังกัดเป็นหลักแหล่งแล้วยังมีมาตรฐานในการทำงานไม่เหมือนคนทั่วไป หรือคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกองค์กรเหล่านี้อย่างไรก็ตามคำอธิบายนี้ไม่ได้ช่วยให้ความกระจ่างว่า และคนที่เป็นสื่อทำตามจริยธรรมวิชาชีพที่ตั้งไว้อย่างเคร่งครัดและทั่วถึง หรือสื่อสารโดยคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนหรือเอื้อต่อกระบวนการประชาธิปไตยหรือไม่อย่างไร แล้วการสื่อสารของคนที่ไม่เป็นสื่อแตกต่างจากแนวทางของคนที่เป็นสื่อหรือมอบคุณค่าต่อสังคมน้อยกว่าอย่างไร คำถามว่าใครเป็นหรือไม่เป็นสื่อจึงไม่เป็นประโยชน์ต่อการถกเถียงว่าทำอย่างไรให้การพูดคุยในสังคมและข้อมูลข่าวสารมีคุณภาพ แต่ควรจะมาช่วยกันคิดว่าในเมื่อประชาชนส่วนใหญ่เข้าถึงพื้นที่ในการสื่อสารและสามารถใช้สิทธิ์ในการสื่อสารเองได้มากขึ้นเรื่อยๆทั้งสื่อมวลชนและผู้ใช้สื่อทุกคน จะทำให้พื้นที่สื่อสารเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยส่งเสริมและปกป้องสิทธิมนุษยชน และเคารพความหลากหลาย และความเป็นส่วนตัวทำให้คนตัวเล็กตัวน้อยสร้างพลังต่อรองกับผู้ที่มีอำนาจมากกว่า รวมถึงสร้างบทสนทนาที่จะช่วยนำพาชีวิตทุกคนให้มีคุณภาพที่ดีกว่าและป้องปรามไม่ให้เกิดการใช้ความรุนแรงได้อย่างไร แทนที่จะบอกว่าบทบาทหน้าที่นี้ควรที่จะเป็นของสื่อมวลชนและผู้รู้ เหมือนในยุคก่อนๆที่มักจะเป็นการสื่อสารจากบนลงล่างและทิศทางเดียว ผมคิดว่าเป็นบทความที่ดีเลย ในยุคสมัยนี้ที่มี Citizen Journalist มากขึ้น แล้วสื่อกระแสหลักเล่มเดิมๆก็ยังอยู่นะครับแล้วก็การปฏิบัติหน้าที่ของนักข่าวก็ทำอยู่ในยุคสมัยที่บางทีกฎหมายเนี่ยออกแบบมาเพื่อลิดรอนสิทธิของพลเมือง แล้วรัฐบาลก็แทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมไม่ค่อยได้ด้วย นะผมจะอ่านต่อ ที่สำคัญสังคมเราจะทำให้พื้นที่การสื่อสารที่ทุกคนใช้ร่วมกันนี้ เป็นไปอย่างเป็นอิสระไม่ถูกแทรกแซงจัดการจัดแจงปลุกปั่นหรือครอบงำโดยผู้ที่มีต้นทุนทางเศรษฐกิจและสังคมมากกว่าคนทั่วไป และทำให้คนที่ยังเข้าไม่ถึงหรือเข้าถึงแล้วแต่กลับถูกกีดกั้น เหยียดหยามทำร้ายให้สามารถใช้พื้นที่นี้สื่อสารอย่างทัดเทียมกันได้อย่างไร สื่อมวลชนยังสามารถเป็นตัวกลางในการเชื่อมโยงหรือสร้างเครือข่ายกับกลุ่มต่างๆทั้งประชาชนกลุ่มอื่นหรือชุมชนที่ประสบปัญหาคล้ายกัน ผู้ผลิตสื่อรายย่อยนักวิชาการและภาคประชาสังคม เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจนนำไปสู่การสร้างความรู้ใหม่ๆหรือสื่อสารข้อเสนอเพื่อการเปลี่ยนแปลงได้หนักแน่นขึ้น ในเมื่อสื่อมวลชนกับประชาชนจับมือสื่อสารประเด็นสาธารณะไปด้วยกัน ความสัมพันธ์จึงไม่ใช่เป็นเพียงแฟนคลับ ที่เฝ้าทักทายผ่านจอหรือมองว่าสื่อมวลชนนั้นเป็นผู้มีอำนาจที่เข้ามาช่วยเหลือแต่เป็นเจ้าของร่วม ในองค์กรสื่อที่เขาเชื่อมั่น ซึ่งจะกลายเป็นเกราะป้องกันให้กับคนทำงานและองค์กรเมื่อถูกแทรกแซงคุกคามหรือเผชิญความสั่นคลอนทางธุรกิจได้เพราะเราต่างใช้สิทธิ์ในการสื่อสารร่วมกันและต้องพึ่งพาอาศัยกันเมื่อเสรีภาพสื่อหรือสิทธิการสื่อสารของประชาชนถูกคุกคามก็ต้องร่วมกันป้องกันไม่ใช่เพิกเฉยเพียงเพราะเป็นเรื่องของสื่อมวลชนไม่ใช่เรื่องของประชาชนหรือคนทั่วไปไม่ใช่สื่อ ยังมีอีกหลายประเด็นที่ถ้าสื่อมวลชนและประชาชนเห็นความสำคัญ ของสิทธิในการสื่อสารและการทำงานร่วมกันก็จะนำไปสู่การสร้างพื้นที่การสื่อสารที่เป็นธรรมและปกป้องคุ้มครองสิทธิมากขึ้นได้ นอกเหนือจากการผลิตเนื้อหาเชิงคุณภาพหรือต่อรองกับอำนาจรัฐเช่นรวมพลังกันตรวจสอบและเจรจาให้กับ ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มออนไลน์ซึ่งเป็นผู้เล่นใหม่ในสมการนี้ และมักถูกวางไว้นอกการถกเถียงเพราะเป็นองค์กรข้ามชาติ ประชาชนและสื่อมวลชนสามารถร่วมมือกันผลักดันให้บริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้ แสดงความรับผิดชอบ และมีความโปร่งใสในกลไกการจัดการเนื้อหาที่ทับซ้อน สร้างมาตรฐานชุมชนที่สอดคล้องกับบริบทและความหลากหลายทางสังคม ปรับปรุงระบบจัดการเนื้อหาให้ส่งเสริมเนื้อหาเชิงคุณภาพเป็นประโยชน์สาธารณะ ลดการแพร่กระจายข้อมูลผิดพลาดและบิดเบือนรวมถึงพัฒนาส่วนแบ่งรายได้ที่เป็นธรรมให้กับผู้ผลิตมากขึ้นเมื่อพัฒนาการของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเอื้อให้เกิดการกระจายอำนาจการสื่อสารมายังประชาชนมากขึ้นการรวมศูนย์อำนาจโดยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจึงทำได้ไม่ง่ายนัก หรือหากจะเกิดขึ้น ก็จะเผชิญกับการตั้งคำถามและการท้าทายอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้การแบ่งว่าใคร เป็นหรือไม่เป็นสื่อจึงเป็นเกณฑ์ที่โรยราไปพร้อมกับยุคสมัย สิ่งที่สังคมและสื่อมวลชนน่าจะช่วยหาคำตอบต่อไปคือจะหาวิธีและช่องทางทำงานร่วมกันเพื่อส่งเสริมและปกป้องสิทธิเสรีภาพที่ใช้ร่วมกันบนฐานอำนาจที่เท่าเทียมกันได้อย่างไร มากกว่าจะเอาปากกามาวงว่าใครเป็นหรือไม่เป็นสื่อบ้าง